อะไรอีกอะ ก็บอกเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งดีเป็นน้าไฝนี่เลอะเทอะว่ะ กำลังพูดอยู่ยังเลอะเทอะเข้ามาอีก อือหือกูกำลังพูดอยู่เลยแม่ง ไอ้ แม่ กูกำลังบอกว่าเลอะเทอะอยู่แบบนี้ไม่ชอบยังไงมามา ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่ง มึงแม่งชอบมาอือหือ กำลังพูดอยู่มึงไอ้ห่าแม่ง คือ น้าฝ่ายนี่แม่งผิดมันนี้มันเป็นชอบแบบผิดที่ผิดเวลาจริงๆ ไอ้ห่าแม่ง กำลังบอกกำลังพูดอยู่เลยเสือกเข้ามาอีกแม่งต้องให้ด่า ปกติผมพูดเพราะนะเนี่ยเจอ แม่งมาตอนจังหวะ กำลังพูดอยู่เลยว่าการแทรกคิวการแซงคิวเนี่ยเป็นอะไรที่ผมไม่ชอบ นะครับถ้าผมนัดไว้แล้วนะอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ยังไม่ทันจะ พูดยังไม่ทันจะจบละเสือกเข้ามาอีก นี่ผมไม่ชอบเลยนะอะไรแบบเนี้ย เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเรียกตีนตลอดนะฮะภาษาบ้านๆนะผมพูดไม่เพราะเลยนะ